เรียกได้ว่างานเลี้ยงบริษัทนะคะถ้ามีการแสดงเพลงนี้จะเป็นหนึ่งในนั้น และถามว่าใครจะทำได้อย่างพีพี
อืม
ไม่มี ลีลาไม่มีแต่เสื้อผ้าพยังพอหาไหวเอาให้คล้ายแต่จะไม่เหมือนนะคะเขา
ใช่ๆที่ยากผมว่าหุ่น
โอ้โห
เอวหนูเล็กจริงๆลูกเอ๊ย
โอ้โห คือแบบดีดีพอเอ้ยนะคะอ่ะสำหรับใครที่ขอเพลงนี้ได้ฟังไปแล้วนะคะเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของโซเชียลมีเดียว่าทำให้คุณจิตตกหรือเปล่าเราจะดูยังไงให้เรารู้สึกว่าดูโซเชียลมีเดียแล้ว วางใจให้เป็นปกติได้ไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตฉันแย่จังเลยอะไรเงี้ยนะคะคุณผู้ฟังก็เลยส่งมาแชร์บอกว่าผมเจออีกมุมหนึ่งนะครับแบบผมจะโพสต์แต่สิ่งที่มีความสุขไปเที่ยวที่ที่อยากไปกินอะไรแบบที่ชอบกินโดยในเชิงสื่อสารแบบความสุขของเราซึ่งอันนี้เอาว่าดีนะ ถ้าความสุขของเรามันก็โพสต์แค่ตรงนั้นถูกไหม
อืม
แล้วเบื้องหลังของเขาคือเขาบอกว่าแต่เจอเพื่อนหลังไมค์มาแชทมาถามมาบอกว่าชีวิตดีจังยืมตังค์มั่งดีแต่พอผมไม่ให้กลับหาว่าผมไม่มีน้ำใจ
อืม
มันไม่ใช่ปัญหาของเราเลยคุณผู้ฟังมันเป็นปัญหาของเขาเพราะปัญหาของเราคือ
อืม
เราอยากไปเที่ยว
อืม
เราเก็บตังค์
อืม
เราทำได้เราแก้ปัญหาของเราได้แล้วเราก็ทำมันสำเร็จ
ใช่ อืม อืม
เราไม่มีปัญหาถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราสงสัยว่าเราไม่มีน้ำใจจริงหรือเปล่าอันนั้นอ่ะเราแสดงว่ามันมีอะไรกระตุกใจเราแต่ถ้าเรามั่นคง
อืม อืม
ปัญหาเป็นปัญหาเพื่อน
ใช่ปัญหาของเขาเขาจะคิดอย่างนั้นก็ปล่อยเขาอืม
เพื่อนแยกแยะไม่ถูกเอง เพื่อนจะแยกแยะไม่ถูกเองว่า อ๋อไม่ให้ยืมเท่ากับไม่มีน้ำใจไม่เกี่ยว
อืม ไม่เกี่ยว
เขาคนละวางแผนเก็บเงินเราจึงมีเงินไปเที่ยว
ใช่ ถูกต้อง
น้ำใจมันไม่ได้พิสูจน์กันเรื่องให้ยืมหรือไม่ให้ยืม
ใช่ครับ
ถูกไหมคะคุณฟังสู้ๆ
ใช่ครับ อืม